สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง GoftGrab Channel นะฮะ ในวันนี้ก็จะนำเสนอในคลิปของ tacticool นะครับ ในโหมดของซอมบี้นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็กด Subscribe ก่อนเลย <laughs> แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับ ไป พร้อมแล้วลุยเลย พร้อมแล้วนะ กด Subscribe กดแชร์ กด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้กันเรียบร้อยแล้ว ไป ก็ไปเริ่มกันในโหมดซอมบี้นะครับ นี่ จะมาเจอใครบ้างไม่รู้ไม่ระบุสัญชาตินะครับสองคนนะฮะเอ่ออะไรนะวิทวิทยา <laughs> วิทยาหรือเปล่า กับเดฟนะครับ กับเดฟนะเดฟเต้นครับเดฟเต้น โอเคเดฟเต้นครับเดี๋ยวเต้นเป็นเพื่อนเดฟแป๊บนึง เลยยืนเพื่อนเดฟก่อน <laughs> เต้นเดี๋ยวพอพอก่อนพอก่อนพอก่อนอ่าโดดออกมาก่อนครับแป๊บนึงมาครับรอแล้วครับ อ่าครับ เดฟเหมือนจะรู้นะเดฟเหมือนจะรู้นะครับ เดฟเหมือนจะรู้นะครับ ว่า ต้องยังไงนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเฟียงระเบิดใส่ผมเฉย อ่าเดฟคุณ หรือใครก็ไม่รู้เฟียงใส่ผมนะอีกคนนึงแบบว่าต้องบอกว่า มึงเล่นอะไรกันอย่างนี้นะ ไปครับเหลือสี่ตัวแล้ว ซอมบี้ สี่ตัวเดฟรีบออกมาจากควันน่ะไม่มีใครเขาไปช่วยคุณหรอกในควันน่ะอ่าเขารู้ตัวนะเขาต้องขึ้นมาสะพานเอาไปช่วยเฉยทั้งนั้น ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อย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  ช่วยผมเด็กก้าโปมไปเลยครับไปเก็บของเลยก้าโปม ไปหัวใจไปทิ้งครับขอนั่งเติมเลือดแป๊บครับโอ้โหนั่งเติมเลือดครับ ไปแล้วตอนนี้ต้องช่วยกันแล้วครับอ๋อเดฟยืนเต้นอีกแล้ว เดี๋ยวชิวๆเดฟยืนเต้นนะเดฟชิวๆ กำลังชั้นสองครับข้างหลังเดฟเพื่อนโอ้โหเดฟตายแล้ว ล่วงมาครับไม่เป็นไงครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน โอ้โหจะไปช่วยไปช่วยไม่ได้ มันต้องยืนเต้นอ่ะเท่เหลือเกินโอ้แล้วฝูงใหญ่เลยดูดิ โอ้โหฝูงใหญ่เลยแล้วเพื่อนเราก็เลือดพยายามเติมมานะแต่วิ่งเข้าไปใน ดงควันพิษนะครับ อ๋อขึ้นมาครับพยายามขึ้นมาฮะอ่าเติมเลือดมาเพื่อนเราเลือดเต็มแล้วนะครับ หมุนวนไปครับวนไปวนไปครับ วนไปครับวนมาครับวนมาเพื่อนเราจะรอดโอ้โหเทคนิค เทคนิคดีมากครับแต่ก็ไม่รอด <laughs> เทคนิคดีแต่ไม่รอดครับเดี๋ยวบอกเสียใจเลยตอนนี้ ไม่น่ายืนเต้นเลย <laughs> เอาใหม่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  เอาอีกทีครับเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาละครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันต่อครับมาครับคนไทยอีกคนนะครับ Player สี่หกเก้าสองนะครับ สัญลักษณ์ที่เขาใช้อยู่เป็นเพิ่งแจกมานะครับมันเป็นน่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งของสำหรับราศีอะของโซดีแอคอะ เออ ยังไงสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ แต่เขาแจกมานะแต่ผมไม่ใช้ครับผมผมต้องใส่แก๊ส ผมต้องใส่หน้ากากหน้ากากนะครับหน้ากากกันแก๊สหน้ากากกันกันโควิดครับ <laughs> กลัวเหลือเกินไม่ไหวแล้ว ไม่ว่ายุคไหนก็ต้องกลัวไว้ก่อนนะครับปีนี้ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ โควิดยังอยู่นะจากโควิด โควิด สองพันสิบเก้านะครับตอนนี้สองพันสิบเอ็ดแล้วยังอยู่นะสองปีผ่านไปนะ นะลุยต่อครับ ไปครับเนี่ยนะ ไอ้พวกนี้โดนโดนไวรัสโควิดมานะเป็นซอมบี้เลย ไปแล้วไปแล้วฉันหนีก่อน แล้วเดี๋ยวฉันมาช่วย โอเคครับไป ไปครับ วิ่งไปโหลสุนไปครับเก็บของที่ไกลที่สุดนะเพื่อให้เพื่อนมาครับ เอาปืนกลก่อนครับตอนนี้ ได้ปืนกลครับปืนกลสามกระบอกครับตอนนี้ เขาจะรู้กันไหมครับว่าเราควรจะอยู่บน บนเนี้ยบนเนี้ยบนบิดเนี้ย ครับผมตั้งป้อมให้ครับตอนนี้ผมตั้งป้อมแล้วครับ ผมตั้งป้อมยิงครับ ตอนนี้ จะไปช่วยคนนู้นก็เดี๋ยวเอาเก็บเก็บตอนนี้กันนะมาครับมาข้างหลังครับ มาครับ reload กระสุนกันครับ reload กระสุน พร้อมกับ reload กระสุนเรียบร้อย อาร์ พี จี หลักกลศาสตร์ดีกว่าเล็งแม่นๆดีกว่า อาร์ พี จี ไม่ถนัดครับพูดตรงๆขอเล็งแม่นๆดีกว่ายิงแม่นๆนะ เอ่อ sniper นะครับเอ้ยไม่ใช่ sniper เออ sniper นั่นแหละสำหรับด่านของซอมบี้นะไม่สมควรใช้นะครับ sniper ไปก่อนแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ คุ้มกันสิเพื่อนทำไมเพื่อนไม่คุ้มกันเลยมาครับหันหลังเข้าหากันแล้วครับ หันหลังเข้าหากันเนี่ยเป็นหลักการที่คุ้มกันดีสุดแล้ว มาครับ เฟี้ยงระเบิดละไหมล่ะเพื่อน ระเบิดฟันมันไม่ดีนะ เพราะว่าเรามองไม่เห็น เราก็จะยิงต่อต้านช่วยนายไม่ได้เหมือนกัน เราลากมันก่อนตัวหนึ่ง โอเคไปเลย reload กระสุนรอครับ นะ reload กระสุนเสร็จปุ๊บเก็บของแน่ตาม step claymore โอ้โหนี่แหละ สิ่งที่เราต้องการเลย นี่แหละครับ นี่แหละครับ ของถนัดของผมเลย ของเล่นถนัดผมเลยเนี่ย เคมอเนี่ย เป็นอะไรที่ผมถนัดมาก ชอบมาก ชอบมากนะ เดี๋ยวอีกด่านจะเป็น เป็น เป็นบอสนะครับ เป็นมินิบอสแล้วนะครับ ไปแล้วครับ ไปครับ ไปครับ ด่านสี่นี่ข้อดีอย่างหนึ่งคือจะมาสองทางนะครับ จะมาสองทางนะครับ จะมาสองทางครับ ด่านสี่เนี่ย โอ้โห วิ่งมาโดนระเบิดตัวเอง ต้องรีบขึ้นไปครับ พลาดจริงครับ พลาดจริง พลาดจริง กะจะลงไปทางนู้น ทางนู้นก็มีระเบิด ทางนี้ ทางนี้มีระเบิด โอ้โห พ่ายแพ้ไปฮะ เพราะว่าไม่สามารถต้านทานเหล่าซอมบี้ได้นะครับ โอ้โห ได้ตังค์เยอะเลยนะ สามพันกัน <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมกันนะ ในคลิปของซอมบี้นะครับ ยังไงก็กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ สำหรับช่อง GoftGrab Channel นะฮะ สำหรับในคลิปนี้นะฮะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ